โอ้ยหนาวมึง น่าเกลียดมาก
สบายดีป่าลุง
ถือเอาคันนะ
โอเค
มัดเอาดีๆผ้านะมัด เออ โอ้ย มึงนี่ เฮ้ย ถือดีๆเด้อ เหี้ยซะเด้อ ถือดีๆถือดีๆ <coughs> เอา อือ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  โอ๊ย พี่ พี่น้อยน้อยเลยอ้วน จับกล้องให้พอหน่อยนี่ถ่ายคลิปให้หน่อย อย่าบังเด้อ
หนาว เย็น
ไปอยู่ทางผูก ไปไกลแล้วก็โหย ว้าวนำแน่ ว้าวนำตอนนี้พอกำลังเห็นยัง
พ่อกำลังหยาดน้ำ ให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
ตอนนี้กำลังหยาดน้ำพี่น้องเอ้ย หยาดน้ำ อีหนาวมึง อีหนาวมึงเอ้ยมึง
ติบข้าวได้ใส่อยู่น้ำไผ่
อ้าวติบข่าวได้ซะ สาคร
ใส่บาตร
อ้าว
เอาติบข้าวมาสอง
มงนี่เอามาหมด อีสาครอีเหล่ามึงอีบาปนา เทมมันตกพอแห้ง อีบาปนามึง จบ อิหยังอีก
ไปบนนอนที่ห้อง
ไปเมื่อมื้อนี้ โอ๊ย
มันยังไม่นอนนี่
แล้วบังนอนกลนปานควายตู้ อีเหน่ามึง
ผี อยากคนดีแน่
เขาเจ้าเห็นยังวะ
สบายดีป่าลูก แต่ สบายดีป่าลูก พอ
มันก็ยับออกไหม ยกออกมายาย
เจวานยับข่าวไปอีกหน่อยเฮ้ย ยับข่าวไปอีกแน่ อืม
อะดูยังไง
โอ้ย โอ้ย
เจ้าแค่เอาไก่
อีที่หามันสิบประมาณ เมื่อวันที่27เมื่อวันที่ เมื่อวันที่
แป๊บ เดือน
เออลากมาลงมาแล้วพัด จับออกจากผ้าขาวตัวเองไปใส่ผ้าอื่นแล้ว
แนมครับ เอาถ่ายไปมาเนี่ย คือหันกล่องมาเถอะ โอ้ยขนาดของเสา อืม
เรียกกินข้าวกับพวงแซ่บบ่ แม่ว่าจะขอผักปล่อยของเรา ปัน อยู่กับใคร เมียปัน ของเรา เอามาเนี่ยปัน อยู่กับเจ้า
ที่ข่าวเจ้าบอก ที่ข่าวเจ้าบอก เนี่ยปัน
กินยายังเป็นหนาเดินหนาใช่
ไปเฮ้ยไปเฮ้ย ไป ไปเอาไปเอา ฮะ แน่เลยดิ
สูตรนี้ยังก่อนนั่นน่ะ
ไปอันว่า FC มานี่ จะเอา ใส่
ที่เก่าไปมันไม่ตื่น
แล้วอันซีมา ไอ้บุญตัวกู
เวียงก่อนเวียงโทรมาว่าอยากเข้าใหม่
ถาม
ไปให้ไทเวียงจันทร์ ถามก็ได้แพงสิตาย 48 โลนะ150,000
จัดเด้อไปจริงจะว่าเด้
ฮะ
ตัวเองเนี่ยแหละจ่ายเขาก็ว่า คอยจ่ายต้นทางต้นทางก็เลยคอยจะได้
ให้อยู่ดีมีแห้ง
อีหยังก็ตนาป้านั่นคือบ่กิน ฮะ นี่นะนี่นี่ เอออีหยังอ่ะ
ยืดข้อหาแนวกิน
มา
บ่เห็น มีแต่ซีด
มีแต่ซีดเฮ้ย
อร่อยทุกคน แซ่บมาก
ซีนของเฮา ถ้าบวงบ่มี ตามบวง
ไม่เอา
เอานี่ทิบเข่าเด้อนี่ ของอาเวทบ่ เหลนะโม เหลนะโมไปใส่นี่
อ่า เนาะถือว่าเนาะเวียกงานเฮากะ สำเร็จไปแล้วภาคส่วนหนึ่งเนาะทางครูบาอาจารย์เฮา บัดนี้ก็แม่นทางเฮือนครัวเด้อทางหัวหน้าเอื้อเลี้ยงเฮาหรือว่าพ่อแม่เอื้อเลี้ยงก็ช่วยกันพี่น้องเฮา ปัดเมียนเก็บกวาดเนาะ ถุงเหย้าถุงยางหรือว่าข้าวเหลือก็แม่นแบ่งปันกันเนาะ ข้าวที่ว่าเฮา นึ่งเมื่อวานนี่เนาะ ถือว่าค้นคว้าคืนเนาะ ที่ใดที่มันแล้วก็ถือว่าเฮาก็เอาไว้เนาะ หม้อแห้งแตกกระโปงเฮาก็ล้างเนาะ หากเห็นแต่แม่ทองนี่เนาะ แม่ทองแม่กอน ทาง แม่วันนาแม่สีงาหรือว่าแม่บ้านเตียงเด้อ เอาหรือว่าทุกๆเลยเนาะ ว่าแต่แม่เด้อพวกมา สบายจากน้ำก็ช่วยกันพี่น้องเฮา วันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกงานก็หลายอย่างเนาะ เอาถือว่าเด้อบ้านเฮา ถือว่าข้าวเฮานี่ก็สิได้ ขายได้เนาะ ถ้าว่าใครจะได้จัก อัน เท่าไรก็ได้ลงมาติดต่อเนาะ ถ้าว่าบ่เอาก็แม่นเฮาก็จะได้ขายทางหน่วยงานเพิ่นมารับซื้อข้าวเนาะ ย่านว่าจะได้จัก สองสามสอบไว้กินเนาะ พวกที่ว่าบ่มีหรือว่าขาดเขินเนาะ เจ้าว่าโอ้ยคือบ่บอกแน่ว่าเนาะ ก็ได้เอารถปูขาวมาแล้ว ถ้าว่าจะได้ก็แม่นมาติดต่อเนาะ ถือว่าพวกเฮานี่ก็สิได้ ขายให้เพิ่นได้เนาะ คันว่าบ่มาจักหน่อยว่าคือบ่บอกแน่เพิ่นว่าเนาะ ย่านว่าจะแก้ไขละสอบสองสอบเนาะ เอาถือว่า
ไปซื้อข่าวไว้นะแม่มาแล้ว
มีหยังกาช่วยกันเด้อพี่น้องเฮาเก็บเนาะ
ข่าวมึงนั่น
บัดนี้กะโต๊ะเต็นท์เฮานี่กะจะได้ไว้ไปนำบัดนี้เนาะ
อ้าว
เพื่อให้มัน
ซื้อไว้ขายมันขึ้นราคา
แตกไปนำเนาะ ช่วยกันคนละไม้ละมือ ทางเฮือนครัวเฮาก็ถือว่าหกเพื่อหลายเนาะ
ถ้าสิโลสำคัญ
เอาฟังนั้นก็ถือว่า
ซื้อแล้ว
การจัดตั้งเฮาเด้อเนาะ ลงมาที่ เพราะว่าพวกเฮาก็จะได้สรุปเงินสรุปคำเนาะ ในรายรับรายจ่ายมีเท่าใดเนาะ เงินเดือนเท่าใด ขายเช่าเท่าใดเนาะ ก็จะได้รู้จักในมื้อนี้พี่น้องเฮาเนาะ
ทำนี่เลยน้อย
เจ็ด
รับรู้รับทราบนำกันเนาะเอา
น้อยตัดไปน้อย
ถือว่าแจ้งข่าวพี่น้องเฮาตื่มขึ้นนั้น
ไปบุญอยู่บ่ จะไปบ่บุญน่ะ
ไป
มื้อใดฮะ
มาเออน่ะ
มื้อนี้ไป ซุมเฮาว่าจะเป็นมื้อ อยากไปมื้อ 14ว่ะ
ห้องไปอยากไปมือ14นะคนร้าย
บ่คนหลายติ
โอ้ยเขาอึดอัดจนสิหายใจบ่ได้
มอนไปลงห้องไปลงแล้วเจ้า
ก็สิไปมื้อเปิดงานนี่ 13นี่
ไปหลอกซื้อผ้าเด็กหน่อยไปหลอก
อืม
ไปกินของตะมีลมจังบ่
ตัดไปหน่อย ตัดเอา
เน่าพวกปีกพวกหยัง
ผักบ่
เออแมนยูตัวนั้นน่ะ
ผัก